สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ววันนี้ Somewhere I Feel รีวิวของแคมป์นะฮะ วันนี้ผมจะรีวิวเตาของ Snow Peak ทั้ง สาม ตัวเลยนะฮะ ที่ผมมีอยู่ไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวแรกเป็น นี่เป็นเตา igt flat burner GS สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะครับแกะออกมา นี่ผมก็ใช้เกือบจะทุกทริปนะที่ที่ไปออกแคมป์นะฮะ ก็จะเป็นถุงมาหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ผมวางเนี่ยโอเค แกะสายรัดออกนะครับ แล้วก็นี่เป็นขา ขาเนี้ยเอาไว้ใช้สำหรับคนที่ไม่มีโต๊ะ ไม่มีเฟรม igt นะฮะ ก็คือสามารถวางบนโต๊ะต่างๆได้เลยนะฮะ ซึ่งผมไม่เคยใช้มันเลย เพราะผมใช้กับเฟรม igt ตลอดครับ นี่ขอเก็บเอาวางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาประกอบกัน อันนี้คือตัวตัวหัวหัวเตาแก๊ส หัวเตามัน หัวเตาแก๊สมันเนาะ โอเคครับ นี่คือตัวปรับระดับความแรงของไฟนะฮะ อันนี้คือตะแกรงที่เอาไว้วางหม้อกระทะต่างๆนะครับ โอเค วิธีประกอบก็ง่ายๆ ใส่นี้ลงไปปึ๊บ ใส่นี้ตามนะครับ แล้วก็แก๊ส แก๊สกระป๋อง หมุนเข้าไป ใช้แก๊สซาลาเปาได้เท่านั้นนะฮะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีแก๊สซาลาเปาเนี่ย ก็ไปซื้อหัวแปลง หัวแปลงแก๊สกระป๋องให้ใช้กับแก๊สซาลาเปาได้อะเออ มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าแก๊สกระป๋องมันราคาถูกกว่า ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็คือประกอบเรียบร้อยหนึ่งอัน ก็ประมาณนี้เนาะของ GS สี่ห้าศูนย์ อาร์ ไปดูอีกเตาหนึ่งนะครับที่ผมมี เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูเลยแล้วกันปึ๊บอ่านี่เลย Snow Peak นะครับ นี่คือเตาอีกเตาอีกอันหนึ่งของ Snow Peak นะครับ วิธีประกอบมันค่อนข้างยากเนาะ เออ เดี๋ยวผมประกอบให้ดู อย่างแรกเลยคือ วางก่อน ก็หมุน เห็นปะนี่ผมทำให้ดู แล้วก็มันจะมีตัวล็อกมันอยู่ข้างหลัง เนี่ยเนี่ยล็อกมันอย่างนี้ โอ้ยวุ่นวายจัง อึ๊บโอ้ย วางตรงนี้ โอ้ยวุ่นวายโคตร นี่ครับ ปั๊บ นี่ล็อกมาอย่างนี้ ไอ้เตาเตาตรงเนี้ยมันต้องล็อกอย่างนี้ มันจะล็อกติดอยู่แบบนี้แล้วมันก็จะ คว่ำลงไปตรงนี้นะครับ อุ้ยหลุด <laughs> เกิดอะไรขึ้นขึ้น ไม่หลุดอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไหนน้องไม่หลุดแล้วนะ อ่ะนี่ล็อกอย่างนี้ ไม่น่าหลุดแล้วแหละ <laughs> โอเค วางไป นี่ ประมาณนี้ นะฮะของเตาตัวที่สอง โอเคเดี๋ยวไปดูเตาตัวที่สามกันครับ เตานี้ก็จะต่างจากเพื่อนๆหน่อยคือมันไม่ใช่เตาต้มนะฮะเป็นเตาปิ้งย่าง ของ Snow Peak นี่ นี่เลยน่าจะชื่อ จี เอส สี่ห้าห้า น่าจะใช่นะ โอเค มันต้องยืนหน่อยแม่งโคตรหนัก อึ๊บ อืม โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวควบคุม เปิดปิดไฟแล้วก็เร่งหรี่ไฟนะครับอยู่ตรงนี้ เนาะโอเควิธีประกอบ ก็เอาเตาแก๊ส ปึ๊บ ง่ายๆทำไมไอ้เมื่อกี้มันทำให้มันยากว่า Snow Peak <laughs> งงจริงๆก็แขวนไป อ่า ก็จะ ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับก็ครบสามอัน จี เอส สามห้าห้า เมื่อกี้ผมพูดว่าสี่ห้าห้าผิดนะฮะเป็น จี เอส สามห้าห้า อันนี้เป็น จี เอส สี่ศูนย์ศูนย์ นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น จี เอส สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่ม รีวิวจากอันนี้ก่อน โอเคนี่ก็คือ จี เอส สี่ห้าศูนย์ อาร์ เนาะเป็นรุ่น เขาเรียกว่าอะไรยอดนิยมของ Snow Peak เลยไม่ว่าใครๆเขาก็ต้องมีเจ้าตัวนี้กันน่าจะเป็นของที่ขายดีมากนะสำหรับเตาของ Snow Peak รุ่นนี้ซึ่งก่อนจะเป็นรุ่น สี่ห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยมันจะมีรุ่น สี่ห้าศูนย์ ปกติ อยู่นะฮะรุ่น สี่ห้าศูนย์ ปกติจะต่างจากรุ่นนี้ก็คือเจ้าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นสีดำเป็น enamel สีดำนะฮะแต่ว่า สี่ห้าศูนย์ อาร์ รุ่นใหม่เนี่ยเพิ่งออกน่าจะประมาณ ปีสองปีที่แล้วอ่ะตรงนี้เขาจะเปลี่ยนเป็น เหมือนสแตนเลสให้สีมันเข้ากันนะครับ สามารถไปใช้กับโต๊ะอื่นๆได้เนาะไม่จำเป็นต้องเป็นโต๊ะของ Snow Peak อย่างเดียว ผมเห็นก็มีคนเอาไปใช้กับของ Black Design หรือว่า Nature High หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีโต๊ะที่มันเป็น igt เหมือนกันนะครับ มารุ่นตัวที่สองก็คือ จี เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ครับ ตัวนี้มัน discontinue ไปแล้วเนาะ ผมสันนิษฐานว่ามันอาจจะใช้ยากติดแก๊สก็ยากนิดนึงอ่ะ <laughs> เออติดแก๊สก็ยากนิดนึง แล้วก็ไอ้ปุ่มปรับเร่งหรี่มันก็อยู่ข้างใต้ตรงนี้ ซึ่งมันก็ปรับลำบาก แล้วก็สวิตช์เปิดปิดไฟอะ magneto อะเออตรงเนี้ยก็บังคับยาก เพราะมันไม่ได้โผล่หัวออกมา ไม่เหมือนกับเจ้าสองตัวเนี้ย ที่มันจะมีตัวตัวแบบเร่งหรี่อะโผล่มาอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เจ้าตัวนี้ จี เอส สามห้าห้า นี่จะต่างจากสองตัวนี้หน่อย สองตัวนี้เป็นเตาต้มเนาะ ตัวเนี้ยจะเป็นเตาปิ้ง ปิ้งย่างเลย ซึ่งเขาก็จะแถมเจ้าตัวนี้มาให้ โอ้ยโคตรหนัก เจ้าตัวเนี้ยมันคือถาดปิ้งแบบเหล็กหล่อเนาะ นี่คือเหล็กทั้งชิ้นนะฮะเพื่อนๆ โคตรหนัก ทำให้เจ้าตัวเนี้ยหนักมากที่สุดในบรรดาสามตัวนี้เลย หนักมาก หนักโคตรๆนะครับ ซึ่งถ้าซูมเข้ามาตรงนี้มันก็จะเป็นไฟรูป มันเป็นไฟตัว U อ่ะที่เอาไว้ปิ้งย่างได้ ก็เพราะว่าพอเป็นตัว U ใช่ไหมไฟมันก็จะเอ่อมาถึงล้อมรอบตรงนี้ได้ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยโดน ตรงนี้จะเป็นจุดที่ไม่โดนไฟนะเพื่อนๆ อาจจะโดนนั่นแหละ ความร้อนมันแผ่มาแต่แบบไม่ได้ร้อนที่สุด เพราะไม่ได้โดนไฟตรงๆนะฮะ แล้วข้างล่างนี้มันก็คือถาด ถาดที่รองน้ำไว้เวลาแบบมันหมูหรือว่ามันอะไรมันหยดลงไปอ่ะ ก็จะหยดใส่ถาดน้ำตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ โอเค แล้วนอกจากเตาย่างเหล็กนี้แล้วอ่ะให้เจ้าเตา จี เอส สามห้าห้า ตัวเนี้ย มันก็จะมีอุปกรณ์เสริมก็คือเป็นถาดทำทาโกยากินะฮะ เออ ผมเอามาเปลี่ยนให้ดู นี่คือถาดทำทาโกยากิของเจ้าเตา จี เอส สามห้าห้า นะครับ ซึ่งมัน มันเป็น มันไม่ใช่เหล็กหล่อ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันเหมือนเป็นเทฟลอนอะความรู้สึกมันเหมือนเป็นกระทะเทฟลอนอะเนาะ เบากว่าเจ้าตัวเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ โอเค อุปกรณ์เสริมของมันเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเตา จี เอส สามห้าห้า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้ดีกว่าว่าเจ้าสองตัวเนี้ยไฟมันแรงแค่ไหนแล้ว อีเจ้าตัว จี เอส สามห้าห้า เนี่ยไฟมันเป็นยังไงนะฮะ โอเค เริ่มจาก flat burner กันแล้วกัน จี เอส สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะครับ วิธีเปิดก็คือหมุนเร่งมันสักนิดนึงเนาะ แล้วก็กด โอ้ย ไม่ติด อ่า เดี๋ยวละ โอเคครับ ทีนี้มันก็จะหรี่เร่งได้ เดี๋ยวผมเร่งสุดให้ดู นี่ ประมาณนี้เลย ไฟค่อนข้าง แรงแรงเลยแหละไม่ค่อนข้างอ่ะดูดิ แรงมาก นะครับหลีดีกว่าร้อนร้อน โอเคแล้วเร่งหลีเขาแบบนุ่มนวลมากเลยอะ เร่ง หลีอ่ะ ประมาณนี้ GS สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะครับ โอเคเราไปดูอีกตัวหนึ่ง GS สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็วิธีเปิดเราต้องคลำคลำมันนะมันไม่มีตัวมาเกี่ยวกับ เอ่อขอบโต๊ะอ่ะเออค่อนข้างใช้ยากเปิดนิดนึง ก็คือต้องเปิดเร่งนิดนึงเหมือนกัน แล้วก็กดนี่มาแล้ว นะครับแล้วก็เร่งมัน นี่ ไฟ แรงแล้วก็เสียงก็ดังใช้ได้เลย นะครับ หลี หลี หลีแก๊สมันใกล้จะหมดนะ <laughs> มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้ เร่ง หลี เร่ง หลี เสียงดังสะใจมากครับโอเคประมาณนี้ก่อน แล้วก็มาถึง GS สามห้าห้า นะครับผมเปิดให้ดู อ่า GS สามห้าห้า ตัวนี้มันจะเป็นไฟ รูปตัว U เนาะ ไฟเขาก็จะโผล่ออกมาตามรูนี้แหละแล้วก็ทำให้กระทะ มันร้อนแล้วเราก็สามารถปิ้งย่างได้ แล้วกระทะนี่เขาออกแบบมาให้แบบมันไหลลงตรงกลางพอดีจะไม่ไปโดนเจ้าตัว U ตัวนี้แน่นอนนะครับ โอเคผมเปิดให้ดูก็คือเปิดจนสุดอะ ให้มีเสียงนิดนึงเนาะแล้วก็กด อ่าไฟก็จะออกมาค่อยๆวิ่งไหลมานะครับ ก็ไฟเขาจะเป็นแบบนี้นี่คือเร่งสุดแล้วนะ เร่งสุดแล้วเนี่ยผมลองเบาดู อันนี้เบาเห็นไหมไฟมันจะน้อยนิดนึง นะครับนี่เร่งสุด ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เนาะ <laughs> เพราะมันเป็นไฟปิ้งย่างอ่ะมันก็จะคอยเหมือนแบบทำให้กระทะมันร้อนตลอดเวลา ส่วนกระทะไอ้ตรงส่วนตัว ยู เนี่ยจะร้อนอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตรงตรงเนี้ยมันจะร้อนน้อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยเนาะเพราะมันไม่โดนไฟ โอเคครับก็ ประมาณนี้ งั้นผมขอวางกลับไปที่เดิม เรามาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อที่เพื่อนๆต้องพิจารณาเนาะถ้าจะซื้อของซื้อเจ้าเต่าสามตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยคือ GS สี่ห้าศูนย์ อาร์ ราคามันอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ สี่พันสามร้อย บาทสำหรับ GS สี่ห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ GS สี่ร้อย เนี่ยตอนนี้มันเลิกผลิตไปแล้วราคาพุ่งกระฉูดมากนะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้ ใน Shopee เนาะ หนึ่งหมื่น บาท ตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทใช้ยากสุด <laughs> เพราะว่ามันนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไปพอ discontinue ปุ๊บราคามันก็จะพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้ GS สามห้าห้า นะครับ ราคาใน Shopee ในแอปส้ม ใน Shopee นั่นแหละ ราคาอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย บาทนะครับ มีบางร้านขายเป็นหมื่นด้วยก็มีนะครับ ส่วนไอ้เจ้า ถาดทาโกยากินี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถาดเหล็กเมื่อกี้เขาแถมมาให้นะ ข้อดีเมื่อกี้ไปทั้งหมดแล้วราคาหมดแล้วทีนี้ มาพูดถึงข้อที่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องปรับปรุงนิดนึง เนาะหรือว่าข้อที่เพื่อนๆควรจะพิจารณาก่อนที่จะไปซื้อนั่นแหละ ตามราคาที่ผมบอกไปเนาะอย่างแรกเลยคือ GS สี่ห้าศูนย์ อาร์ มัน มันเป็นส่วนๆเนี่ยมันเก็บยากในความคิดผมอ่ะมันเก็บค่อนข้างยากต้องแยกมันออกมาต้องมีพันมันอีกที แล้วก็ ถ้าจะให้ดีนะเราต้องซื้อกระเป๋าใส่ให้มันอ่ะมันถึงจะเก็บได้ดีคือถุงที่เขาให้มาหรือวิธีเก็บอ่ะมัน ค่อนข้างค่อนข้างเก็บยาก แต่อย่างอื่นอ่ะ ถือว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าดี นะครับ อันที่สอง GS สี่ร้อย นอกจากราคาที่มันแบบพุ่งกระฉูดไปแล้วนะฮะ ข้อที่ผมคิดว่า เออไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือมันถ้ามีลมอ่ะ ถ้าไปในที่ที่มีลมแรงเนาะ มันจะกันลมไม่ได้ถ้าเทียบกับ สี่ห้าศูนย์ อาร์ มันมันลงเข้าไปในโต๊ะไงมันลงไปหลุมไปนิดนึงมันจะกันลมได้ดีกว่าแต่ไม่ได้ว่ากันลมได้นะมันแค่กันได้ดีกว่าเจ้าตัวนี้ เจ้าตัว GS สี่ร้อย เนี่ยเนาะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยอย่างที่เพื่อนเพื่อนเห็นเนาะการติดแก๊สเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างยากอะ <laughs> ค่อนข้างยากแล้วก็การ control เนี่ย ข้างล่างสองอันเนี้ย ก็ยากคือ ผมต้องจำให้ได้ว่าเอ้ยหมุนทางซ้ายคือเร่งหมุนทางขวาคือหรี่ แล้วไอ้ปุ่มกดเนี่ย ไอ้ไอ้ปุ่มกดเปิดไฟเนี่ย ก็ต้องคลำหาเอาเนาะเพราะมันไม่ได้โผล่ออกมาเหมือนเจ้าสี่ห้าศูนย์หรือสามห้าห้าเนี้ยมันไม่ได้โผล่ออกมานะฮะ แล้วอีกอย่างนึงคือมันค่อนข้างหนัก นะฮะ มันมันคือตัวมันเองอ่ะมันหนักเพราะมันเป็นสแตนเลสแบบ อย่างหนาใหญ่ด้วยมันมันน่าจะเป็น ข้อดีนั่นแหละแต่ว่าเออก็แลกมาด้วยแบบความหนักนะ แต่ภาพรวมคือมันสวยไง <laughs> มันสวยเนาะคือถ้ามีอีกรุ่นหนึ่งที่มันแบบคล้ายๆกับเจ้า สี่ GS สี่ร้อย นี่เลยก็คือของ Nature High นะแต่ว่าที่ไม่เหมือนก็คือรู้สึกว่า Nature High เขาจะไม่มีก้านตรงนี้ หรือว่ามีสองอันไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจแล้วก็ไอ้ที่วาง หม้ออะไรพวกนี้มันจะมีแค่สี่แฉก นะครับ ถ้าเป็นของ Snow Peak เองเนี่ยคือห้าแฉก โอเค ก็ประมาณนี้พอเพื่อนๆลองพิจารณาเอาดูนะฮะ แต่ว่าผมว่ามันสวย ถ้าให้พูดถึงความสวยนะ ในความคิดผมอะ ผมชอบไอ้นี่มากกว่าเจ้าตัวนี้ เนาะ ผมชอบความเรียบมันอะแล้วก็ความแบบเฮ้ยมีโลโก้ Snow Peak อยู่ตรงเนี้ย เออ มันมันมันสวยดี แต่นั่นแหละก็มันใช้ยาก ส่วนเจ้าตัวนี้ก็สวยนะฮะ น่าจะเพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบมากกว่าตัวนี้เนาะ อันเนี้ยก็สวยดี แต่ผมให้อันนี้อันดับหนึ่งอันนี้อันดับสอง นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง GS สามห้าห้า นะฮะ ก็คือ GS สามห้าห้า เนี่ยเป็นเตาปิ้งย่างเนาะ คืออยากให้เพื่อนพิจารณาเรื่องความหนัก คือถ้ามันรวมร่างกับเจ้าเนี่ย เนี่ย คือโคตรโคตรหนักนะฮะ โคตรหนักเลย แล้วก็อีกอย่างเลยคือเจ้าตัวเตาตัวเนี้ย มัน แยกร่างไม่ได้ เนาะ มันจะมันจะคล้ายๆเจ้าตัวเนี้ย แต่เจ้าตัวนี้มันแยกได้นิดนึงคือแยกไอ้ตัวนี้ออกมา นี่ ไอ้ตัวนี้คือแยกนี้ออกมา ตอนเก็บได้นะ เออ แต่เจ้าตัวนี้คือมันแยกร่างไม่ได้นะ เนี่ย มันก็ต้องไปแบบทั้งกระบี่เนี้ยทั้งอันเลย ซึ่งพอแบบเราขนย้ายใช่ไหมมันก็มันจะใหญ่อะมันค่อนข้างเทอะทะ นิดนึงนะฮะ ก็เพื่อนๆลองดูว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่า แต่ว่าความดีงามที่ผมชอบมันคือไอ้เจ้าไอ้เจ้าเนี่ย ไอ้เจ้ากระทะย่างของเขาเนี่ยมันออกแบบมาผมว่าค่อนข้างดี คือเราก็ย่างรอบๆตรงเนี้ยเนาะ แล้วเดี๋ยวไอ้มันมันก็จะไหลลงมา ตรงนี้ เออเขาออกแบบตรงนี้มาดี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ใครที่เป็นเจ้าของตัวนี้หรือใครที่คิดจะซื้อ ต้องทำเลยก็คือหลังปิ้งย่างอ่ะมันต้องเผาแล้วก็ต้องเคลือบน้ำมันเพื่อกันไม่ให้ เจ้ากระทะตัวนี้ ขึ้นสนิมนะฮะ โอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลก็รวมๆ ประมาณนี้ อี พี นี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสามเตาของเจ้า Snow Peak ตรงนี้เพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เนาะว่าไปซื้อช่องทางตรงไหนแล้วราคาเนี่ย มันเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า <laughs> แต่น่าใช่แหละราคามันน่าจะไม่เหวี่ยงไปมากกว่านี้แล้วนะครับ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Somewhere I Feel ด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมติดตามคลิปรีวิวของแคมป์ อี พี ต่อๆไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันครับ